โอ้ย ฟด ชวดชวดเลยครับ
ปลาตอนบักใหญ่นะครับ โอ้ย ซีมก่อนไปไหน เอาวะ จะเปียกวะ
โกโก้
จะเปียกเนาะ มาเลยครับเด้อ หิ้วของเขามากินนำกันมานี่ มา มา
ถ่ายคนละอัน
ถ่ายเนาะ ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มาพบกันอีกแล้วครับผม กับบ่าวไมค์อินดี้อีกผู้เก่าผู้เดิมครับผม วันนี้ได้แขกรับเชิญหลายๆ โอ้ย ไม่ได้ ไง ไง
เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
ครับ วันนี้แขกรับเชิญหลายๆ ครับผม พี่น้องนะครับผม มาซอยเฮ็ดมื้อนี้ วันนี้สิพามาเฮ็ดหลามปลานะครับผม หลามปลาบึก นี่ครับ ปลาบึกตัวใหญ่ๆ ครับผม ครับผม วันนี้เชฟมาเฮ็ดซอย
ตำพริกไข่ ข่า แล้วก็พวกหัวหอม
เฮ็ดแนวกินแลงครับผม ได้กินแลงอีหลีหั่นล่ะ <laughs> ครับ ปลากับกระบอกไม้ไผ่ <laughs> ไม้ไผ่บักหลายนึงครับ แม่ว่ากำลังไปค้นเขา มาเฮ็ดข้าวหลามว่าซั่น ที่หลายบั้งว่าซั่น ได้บ่
อย่าเพิ่ง นี่ เครื่องนี้
เอาตัวชุดนี้ใช่ไหม
แม่น
เชื่อมครับ ตำเฮาอันนี้
ไม่ได้ไข่เพิ่นบ่
ใส่ใน
ไข่ ไข่เปลือกนี่เด้
ก็ใส่ในบักนั่นนะ
มันแซงมันเข้า
ตำใส่เครื่องนี่ ข่าบ่ต้องใส่ เดี๋ยวใส่
เขาสิใส่ผสม อันนี้สิใส่เป็นชิ้น
แม่
ใส่เป็นตอน
ซาซิมิอยู่บ่
<laughs> ใส่บ่ไหม ใส่ไหม
ไม่
แตกง่ายเนาะ คือหลายแต่ละบัดนี้ เอาก็มีเครื่องปั่นอยู่ได้เนาะ
นี่แหละ
เขาคือว่าปั่นเอาเหรอ ตำกระตำเถอะเนาะ จังได๋น้ำในเนี่ยครับผม ปลาตอนบักใหญ่นะครับ
โอ้
โอ้ ง่ายบ่เนาะบัดนี้
ขี้เดียด
ยังนัวยังนัว
ตัดเล็บเด้อเด้อ
เดี๋ยวตัดเดียว
สวยเดียวไปนั่ง ก็เรียบไปก่อนเนาะ
ใส่หลายอันเอาไปใส่ทั้งเล็บบ่ โอ้ยบ่ได้ตำถึงแขนลอย
เอาละจำไป
นี่มันสิเครื่องบ่ออก
ใส่แบบตามก็พอน้องมันจะจับ
ใส่ใบ เอาใบกล้วยมาปิดฝา
ใบกล้วยก็ได้
มันยังบ่อึดเนาะ
ไหนคะ
มันมาหอมใบมันเป็นไข่
เออ
เอาใบมันเป็นไข่เบิดก็ได้
โอ้สองคนไก่มันไปแหกใบหัวตะไคร้มาให้
ความได้ ความบึบเลย
ผักชีอ่อนกว่านี้บ่มีเหรอวะ
หือ ผักชีผู้สูงวัยบ่จักว่า
จากผักชีเป็นผักกาด
ปากมือปากมือ บ่ต้องมีซาวยากครับผมมื้อนี้บ่ต้องมีเสียงเพลงเอาเสียงโคกเอา
โอ้มื้อนี้เป็นเมนูหยังน้อมื้อนี้น้อ
หลามหลาม
หลามว่าซั่นหลามย่างหลามเอียนบ่
หลามปลาบึกหลามปลาบึก
โอ้ร้านอาหารทะเลผู้ใดน้อไปกลางหม้องน้อ
ปลาบึกอันดามัน
ปลาบึกปลาบึกปลาทะเลปลาทะเลหรือวะ ครับเอาแหลกแห้ง มันยังได้เมื่อย
ได้จูมันจะไต่หนูตัวนี้
อยากออกลอกด้วยวะเนี่ย
แต่หัวแท้
มันได้ไปไต้หวันได้ไปไต่หนู
กุ้งไต่กุ้งไต่
ผมเลย เอาแบบนัวไปเลย
เอาบ่คุณลุง
ไปสวนก่อน
ล่างแล้วละล่างแล้วละ
เดี๋ยวไป
เพื่อเอามาในจักขางมันมีบักพริกนะ
ล้างแล้วเดี๋ยวไปตัดแล้ว
พอแล้วคันมีแตะเครื่องกับสิกาบายอยู่ เอาคางเดียวคางเดียว มันมีบักพริกนะครับ
บ่ครับบ่ได้กด
เพราะว่าเคยบายแล้วจะเริ่มนอนไห้ว่าเกินกับ เล่นบักพริก
ล้างแล้ว ธรรมศาสตร์
เอาธรรมศาสตร์เลยต้องล่างยากครับผม โรยเลยเนาะ
โอ้ยเนี่ย
โรยเลยนะ โอ้ โอ้ยหอม มันไปไต่แล้วตอนนี้
นี่ เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เครื่องเคียงครับผม เปียกมะขาม
ใส่มะขามสุก ต้องใส่มะขามเปียก
ไอ้ห้าวก็ปรุง
แม่น
เออใหม่เป็นคนปลูก
ตามใจชอบเลย ตามยาง เนี่ยลืมเกียร์
เราไม่ใส่อันนี้ต้องใส่เกลือล้างอะไรอย่างเข้มเพราะว่า แนวนี้มันก็ต้องบกอยู่เออแม่เปิดให้
นี่โลด ครับ ซีมก่อนไปไหนเอาวะจะเปียกวะ
เอาแม่
เอาจะเปียกเนาะ
โกโก้
นิดเดียว
อ่า
เอาละ
นี่ตัวนี้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น
ความรู้เลิศ
มือ
อร่อยมากเลยนะ
นี่พ่อบ่
โอ้เสื้อหนา
ไอ้คือส่งมาพอใจแล้วซั่น
โอ้
แม่นบ่วะ
พอพอพอ
เห็นใส่ชูรสหน่อยแล้วง่วงหน้านี้เลยโอ้ย จิตใจอะไรวะซั่น
อันนี้ไผ่ไปเลย
อุ้ยเนื้อเหลืองงามงามครับผม หยอกเลยเนาะ หยอกหยอกหยอก สอง สาม พอกันบ่ล่ะ จะได้ยักตอนนะ
สี่สี่ พอดีพอดี นะพอดี อันนี้คือคน
เออเออเออ
ใช่
แสบแขนเป็นตะนายเนาะ ใจบ่ได้เลยนี่ นอนไห้เบิดคืน
มันน่ะหอมอยู่ล่ะ
เบิ่งหาผู้เฮ็ดเฮ็ดสิ ตัก
หอม
เข้มหวาน
หอมหอมหอม เอาคือมีอันเดียวแล้วบัดนี้
สอง ข้างเอาใหม่ด้วย
เอาสิแบ่งจั่งใดคืออ้าย
เป็นไง
บ่คนใส่กันก่อนบ่มันจั่งอันนี้ อ่ะโหยซะก่อน
บ่ควร
ใส่น้ำ
ครับ เครื่องสมุนไพรหอมๆเฮา มาเลยครับเด้อหิวของเขามากินนำกันบัดนี้ อ้ายใส่แล้วบ่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หอมอีโป้บ่ต้องใส่เด้อ
ตัวใด
นี่
เป็นหยัง
มันเป็นแนวมัน
โอ้มันใส่แล้วนี่ มิ้นท์ไง มิ้นท์
อันนะมันแนวมัน
แนวเราก็เอาออกซะ
ใส่มิด เก็บมาซื้อ
พอยัดกันบ่ล่ะมันสิออก
อย่างผักชีหอมอย่างผักชีหอม ผักชีโอม
ตีนไหม
โอ้ยหอม
ขั้นตอนสุดท้าย
เติมน้ำครับอันนี้
ลูกย่างก็ไปหยัง โอ้ยว่าคนบ่เก็บบ่ได้อะ
พอบ่ล่ะ
โอ้ยคันเบิดกับใบตองก็ได้
พอได้ ไม่ตอง มันได้แค่สามอันเลย
มันหมดแค่ ก็หมอบอกเลย คือก็คิดว่ามัน
ให้มันมีอากาศออกนำนะ
ไป อีกอันหนึ่งจะเอาไปตองใส่นะครับเนาะไปตั้งห้านครับผมอันนี้ เอ๊ะเลย
ขั้นตอนสุดท้าย
บาทให้ติดขาเต็มแขนอยู่
ศูนย์ เกือบสุดท้ายกับสุดท้าย
แม่กินได้เหรอ ยิงแค่ซับ
ตั้งไว้ รับบ้างบ่
ฝั่งนั้นไฟแห้งเนี่ย
แม่นบ่
อืม
เอานี้ซะ เอาเห็ดลงไปอยู่พอดีเนาะ ยังว่าคือต่ำไว้
เยี่ยม หาอย่างเดียว
รอเวลาครับผมอันนี้พักก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันไหมครับผม
มาเบิ่งอีกครับบัดนี้ ปาดจนมืด <laughs> ได้ยินบ่ครับ เสียงกำลังฟดจวดจวดเลยครับผม ครับเห็นบ่ โอ้ย ฟด ชวดชวดเลยครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับผม ถ่ายจักคราวครับผม น้ำบกจักหน่อยซะก่อน ได้ยินบ่ครับ ได้ยินบ่ครับ นะครับ ได้ยินบ่ครับ เสียงฟด ครับ เอาออกจากไฟใหม่ๆ ครับผม โอ้ย นี่ครับ อายกำลังออกครับ ห้วยๆ เลยครับ อุ้ย สุดยอดครับ สุดยอด
มาครับผม บัดนี้ มาเปิดพร้อมกัน แต่ว่าผมก็เปิดไปแล้วละเที่ยวหนึ่ง <laughs> มาครับผม เห็นไหมครับ อุ้ย หลามปลาครับผม หลามปลาบึก พู้นละ โอ้ย พี่น้อง อายตอนๆ เห็นบ่ครับ กำลังฮ้อนเลยครับ พู้นละ อุ้ย หอมครับ หอม ไปใส่ละเหรอ เอ้ย มันสิไข่เอาออก สุดยอดครับผม มาแล้วครับ เด้อ กินข้าวนำกันครับวันนี้ครับ จุ่มลงไป มาซีมซอยกันครับวันนี้ สุดยอดครับผม กินไปได้กินผู้เดียวครับ ว่างั้นน้องมาเอา น้องก็เมือครับผม ฝีมือบ่ธรรมดาครับผม มื้อนี้ได้น้องมาเฮ็ดซอยนะครับผม น้องเฮ็ดให้กิน <laughs> ผมเป็นผู้ตำเครื่องมา ปรุงก็ปรุงนำกันครับผม วันนี้น้องมาบอกสูตร สุดยอดครับผม เครื่อง บ่ทันแห้งแฮงปานใดนะครับ น้องว่าเอาแห้งกว่านี้ไหมครับ เที่ยวหน้า เดี๋ยวเอาไว้เที่ยวหน้าครับผม มื้อนี้เฮ็ดค่ำหลายนะครับเนาะ
วันนี้น้องก็มาเฮ็ดอันนี้ครัวซอยนะครับผม เป็นลูกมือให้น้า น้ามาซ่อมครัวให้ครับ ครัวพัง ปลวกกินครับผม ปลวกกินครัว ปลวกกินเล้าครับผม เอาเล้าออก มุงใหม่นะครับ บ่เฮ็ดมันก็กินเบิดก่อนเนาะ <laughs> ฟ้าวเอาออกก่อนปลวกนะครับ พอดีก็เลยว่าน้องอยู่นี่ว่าน้องเคยเฮ็ดนะครับ นายอ้าย <laughs> นายอ้ายครับผมผู้นี้ พาไปหาเลาะถ่ายแบบต้องไอ้อันเนาะ นายอัน ไอ้อันเนี่ยคนดัง สุดยอดครับผม คันได้แห้งกว่านี้แฮ่งสิหอมเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราเฮ็ดเพื่อซดน้ำนะครับผม เอาเป็นว่าบ่าวไมค์นะครับผม ขอฝากเพียงเท่านี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ น้องชายบ่าวไมค์ น้องชายของบ่าวไมค์นะครับผม ลูกน้านะครับเนาะ นายอ้ายนะครับ แล้วก็น้องไหมผู้ถ่ายมื้อนี้ <laughs> นะครับผม คอยถ่ายคอยเตรียมซอยกันนะครับผม ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในคันแม่นว่าน้องว่างนะครับผม เดี๋ยวสิพามาถ่ายแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับผม แต่ว่ามื้อนี้แล้วเวียกน้องก็มาเฮ็ดซอย ก็ไปซิดเบ็ดต่อ <laughs> ครับ พอดีผมก็เบิ่งถ่าครับผม บัดนี้เขาถ่าค่ำบางหันน้องก็มาเอาแล้วครับ พร้อมคำขอกราบขอบพระคุณนะครับผม ท่านผู้ชมเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม ที่สละเวลากดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวไมค์นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับบ่าวไมค์ เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผม ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าแนวใดบ่มักแนวใด ก็ให้ติให้ชมกันได้เลยนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันได้นะครับผม เดี๋ยวบัดนี้มื้อหน้ามื้อหน้าก็ยังมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กับข้าวในมื้อนี้นะครับผม ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม อยู่ดีมีแฮง สุขสบายดีสู่ผู้ทุกคนครับผม บ่าวไมค์ขอกราบสวัสดีและก็ขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบายครับ